สรุปพรีเมียร์ลีกทุกคู่เมื่อคืน แมนยูไม่ได้สะดุดทีมเดียวอย่าล้อทีมเดียวนะเฮ้ย อันดับ 2 อันดับ 3 อย่างซิตี้และวิลล่าก็สะดุดพร้อมกันแบบนี้อาร์เซนอลหวานเจี๊ยบ ถ้าอาร์เซนอลชนะลิเวอร์พูลคืนนี้ได้มีโอกาสนำรองจ่าฝูงถึง 8 แต้ม หรือต่อให้บังเอิญพลิกแพ้พี่ๆเขาคาบ้านก็ยังนำอยู่ถึง 5 แต้ม สบายใจเฉิบครับ แชมป์อยู่ในมือแล้ว แต่ซิตี้ไม่ต้องห่วงเพราะพี่เขามาแล้วเซเมนโยยิงประตูชัยท้ายเกมใส่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเกมสุดท้ายก่อนย้ายมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะสเปอร์สแบบนี้บอร์นมัธบีบอันดับ 15 ขึ้นมาแล้ว แล้วสเปอร์สตกอยู่ถึงอันดับ 14 เลย แต่ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวแมนยูตามลงมา มาที่เชลซีเจ้าของฉายาไม่โดนใบแดงไม่มีแรงเตะคูคุเรย่าโดนใบแดงใบที่ 7 ของเชลซีแล้ว แล้วก็เป็นใบแดงโดยตรงใบที่ 5 ของเชลซี แพ้ฟูลแลมในลอนดอนดาร์บี้ไป 2 ประตูต่อ 1 แต่ว่าเลียมดีแลบยิงประตูแรกให้เชลซีในพรีเมียร์ลีกได้แล้ว ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่เซนต์เจมส์ปาร์คของนิวคาสเซิลประตูชัยนาทีโคตรบาป 90บวก12 นี่คือประตูชัยนาทีที่ช้าที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเกมนี้โคตรเดือดลีดส์นำก่อน 3 รอบนิวคาสเซิลตีเสมอทั้ง 3 รอบและแซงนำท้ายเกม เก็บ 3 แต้มปาดหน้าแซงแมนยูเชลซีไปหมดเลย <laughs> มาจากไหนวะเนี่ย แต่เบรนท์ฟอร์ดมาจากไหนยิ่งกว่าครับ ชนะซันเดอร์แลนด์แมวดำที่เคี้ยวยากไปถึง 3-0 ชิวๆเลย อีกอร์เทียโก้ก็โหดเกินยิงไปอีก 2 ประตูแล้วขึ้นมาถึงอันดับ 5 ทำเป็นเล่นไปเบรนท์ฟอร์ดที่คิดว่าซีซั่นนี้จะลำบากนะ เสียโค้ชอย่างโทมัสแฟรงค์เสียประตูอย่างมาร์คเฟรกเคนเสียกัปตันทีมอย่างคริสเตียนนอร์การ์ดเสีย 2 ตัวรุกอย่างเอมบูโมและวิซ่าไป ขึ้นมาลุ้นพื้นที่ยุโรปเต็มตัว แล้วบ๊วยอย่างวูฟตั้งแต่เสมอแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมา ตั้งแต่นั้นมาไม่แพ้ใคร 3 เกมรวดเสมอ 2 ชนะ 1 เกมนี้ตีเสมอเอเวอร์ตันได้แต่เอเวอร์ตันไปเดือดอะไรวะโดนใบแดงไป 2 คนเลย <laughs> จะตามเชลซีไปเหรอ ส่วนแมนยูคู่นี้ช่างแม่ง รอดูคู่สุดท้ายตี 3นี้แล้วกันว่าว่าที่แชมป์ใหม่อย่างปืนใหญ่เจอกับแชมป์เก่าอย่างหงแดงพี่ๆคนไหนจะชนะไป